สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาชมเห็ดโคนน้อยนะคะ ขึ้นที่ข้างบ้านตรงใต้ต้นองุ่นนะคะ ตรงที่ต้นองุ่นที่เป็น เถาวัลย์เขียวๆเลื้อยเลื้อยไปข้างบ้านนะคะ เขาขึ้นทุกปี ขึ้นทุกปีค่ะ ดอกใหญ่มากเลย แต่ที่นี่จะดอกใหญ่มากเลยค่ะ เหมือนที่บ้านเราที่มีคนเพาะเยอะๆค่ะ ที่เรียกว่าเห็ดโคนน้อย ดอกใหญ่มาก เมื่อวานมาตรงนี้ไม่เจอ เมื่อวานเพิ่งเก็บ ไอ้ สองดอกนี้ไปไม่เจอ ไม่เจอตรงดอกนี้ค่ะ ดอกใหญ่มากเลย ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะดำเร็วงะ เร็วค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ข้างในเริ่มดำแล้ว นี่ค่ะ ใหญ่มากๆ เกิดที่ใต้ต้นองุ่น ดอกใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ย โอ้ย นี่ แค่สามดอกนี่ก็ตำน้ำพริกอิ่มแล้วค่ะคนหนึ่ง เอาเมื่อวานเก็บไป ยังไม่ได้ผัด เมื่อวานเก็บตรงใต้นี่ค่ะ ใต้ซุ้มนี่เขาก็จะขึ้นประจำ ใต้ซุ้มตรงลูกกระโดด กระโดดเล่นเนี่ยค่ะ นี่เขาก็จะขึ้นประจำของเขาทุกปี ตรงไหนที่เขาเคยขึ้น เขาจะขึ้นทุกปีอะค่ะ เนี่ย อุ้ย ดอกใหญ่มากเลย เห็ดโคนน้อยฟินแลนด์ดอกใหญ่ๆค่ะ อร่อยมากเลย ดอกอ่อนๆนี่อร่อยอะค่ะ นี่ค่ะ เห็ดโคนน้อยนี่เขาจะโตเร็วมากค่ะ ขนาดเห็ดปกติเขาก็โตเร็วอยู่แล้ว แต่เห็ดโคนน้อยนี่รู้สึกเขาโตเร็วเร็วค่ะ เมื่อวานนี้มาไม่เจอ วันนี้จะเน่าแล้วค่ะ เริ่มเป็นสีดำแล้ว พอเขาแก่เขาก็จะเป็นสีดำอะค่ะ ตรงใต้หมวก อีกหน่อยก็จะดำทั้งหมดเนี่ยค่ะ ถ้าคนเพาะเห็ดโคนน้อยที่บ้านเราก็จะรู้ ถ้ามันแก่แล้วเก็บไม่ทันมันก็จะดำเหมือนกัน แต่ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่ เดี๋ยว ถ้าเกิดมีเวลายังไง เดี๋ยว ทำพันธุ์ไว้ค่ะ เอาใส่อาหารวุ้นไว้ เพาะเชื้อไว้ค่ะ